สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งคันเร่งไฟฟ้านะครับตัวนี้ที่ผมถืออยู่นะครับเป็นรุ่น Raptor 2 นะครับจูนผ่านแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ คันเร่งของเราจะมีอยู่2รุ่นนะครับเป็นรุ่นจูนผ่านแอปกับรุ่นปุ่มกดนะครับทั้ง2รุ่นนี้นะครับเราจะติดตั้งเหมือนกันหมดเลยที่แตกต่างคือวิธีการ calibrate เดี๋ยวผมจะแนะนำทั้งสองรุ่นให้ดูเลยนะครับว่า แต่ละรุ่นนะครับวิธีการ calibrate กล่องทำยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวจูนผ่านมือถือก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับพอเรารับสินค้าแล้วแกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มันจะมีชุดกล่องนะครับแล้วก็สายให้แบบนี้นะครับ ให้เรามาที่รถนะครับ สิ่งแรกเลยดึงกุญแจออกก่อน อย่าเสียบกุญแจคาเบ้าไว้นะครับห้ามเสียบคาเบ้านะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าเสียบกุญแจคาเบ้าไว้แล้วเผลอไป on กุญแจไว้นะครับพอลูกค้าไปดึงปลั๊กคันเร่งนะครับไฟเครื่องมันจะโชว์ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแค่ดึงปลั๊กไฟเครื่องก็โชว์แล้วหลายๆคนนะครับที่ติดตั้งครั้งแรกแล้วไฟโชว์อะไรแบบนี้จริงๆอาจจะเกิดจากสาเหตุนี้นะครับลูกค้าแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ต้องกลัวนะครับไฟโชว์ผมมีวิธีแก้ให้ผมแก้ให้ไม่เกิน5นาทีนะครับซื้อกับผมผมดูแลให้ไม่ต้องกังวลนะครับรับจบให้เองนะครับ หลังจากที่เราดึงกุญแจออกแล้วนะครับอันดับต่อไปครับให้เราไปดึงปลั๊กคันเร่งออกนะครับเดี๋ยวมาดูปลั๊กคันเร่งอยู่ตรงไหนนะครับ รถทุกรุ่นนะครับนะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับตำแหน่งปลั๊กคันเร่งอยู่ที่เดียวกันหมดเลยก็คือตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมอันนี้คือที่เราเหยียบคันเร่ง ตรงนี้คือมอเตอร์ มันจะมีปลั๊กเสียบอยู่ตรงนี้นะครับรถแต่ละรุ่นนะครับปลั๊กหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกันไปแต่จะมีชุดแบบนี้เหมือนกันนะครับเราก็ถอดปลั๊กตัวนี้ออกมาบีบไปครับ ดึงขึ้นครับนี่เห็นไหมถอดง่ายๆเลย มันจะมีที่บีบอยู่ตรงกลางเห็นไหมนะครับบีบแล้วก็ดึงขึ้นนะครับเห็นไหมเนี่ยออกมาแล้วนะครับ เราจะเอาชุดสายนะครับมาเสียบพ่วงกับตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปไปดูวิธีการเสียบครับ หลังจากที่เราดึงปลั๊กนะครับลูกค้าเราก็เอาชุดสายนะครับเห็นไหมสินค้าของผมมันจะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งหัวเห็นไหมครับหน้าตาเหมือนของเดิมเป๊ะเลยเห็นไหมครับ เราจะเอาตัวผู้นะครับไปเสียบกับของเดิม แบบนี้นะครับ นี่แล้วเราจะเอาตัวที่เหมือนเดิมเนี่ยหน้าตาเหมือนของเดิมเนี่ยไปเสียบ กับมอเตอร์แทนของเดิมนะครับอารมณ์เหมือนเราไปเสียบคั่นระหว่างกลางนั่นเองนะครับนะไปเสียบครับ นี่เสร็จแล้ว เสียบแค่นี้เลยครับแล้วก็เราจะเอาชุดสายตัวนี้นะครับนี่หัวขาวๆนะครับ ขึ้นไปทางเสา A หรือเข้าไปใต้ซอกคอพวงมาลัยก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบนะครับว่าเพื่อนๆจะโชว์ตรงไหนนะมาดูครับ ถ้าสมมุติเพื่อนๆไม่อยากติด ตรงนี้นะครับไม่อยากติดตรงนี้ที่กระจกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับลอดสาย เข้ามาใต้พวงมาลัยเนี่ยเห็นไหมซอกเนี่ยลอดสายมาแบบนี้นะครับเห็นไหม ลอดสายออกมาแบบนี้มาหาตำแหน่งติดนะครับแถวคอนโซลนะครับนะแต่ถ้าลูกค้าอยากโชว์นะครับ เอาขึ้นแปะกระจกให้ลูกค้าถอดเสา A ออกอ่ะเดี๋ยวเราจะมาถอดเสา A กัน มาเพื่อนๆครับ สำหรับเสา A นะครับ วิธีแกะง่ายๆเลยสำหรับรถท่านใดนะครับ ที่มีมือโหนนะครับ เราก็แกะมือโหนออกก่อนนะ ก็จะเป็นไขควงแฉกนะครับ แกะออกเลยน็อต2ตัวนะครับง่ายๆเสร็จแล้วดึงยางตัวนี้ออกครับ พอดึงยางเสร็จปั๊บนี่ ดันออกไปครับ เห็นไหมง่ายไหมเนี่ยมือเดียวครับ นี่แค่นี้เลยครับเพื่อนๆนะครับ แล้วเราก็เอาสายขึ้นมาทางรูนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ เราเอาสายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้ แหย่ขึ้นมาทางรูนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแหย่ให้ดู นี่นะครับ ผมก็เอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สายเราก็เอามาตรงนี้นะครับนะ แล้วเราก็ติดกับกล่องให้เรียบร้อยนะครับ ตรงสายนี้ครับ เราจะเก็บที่มุมกระจกตรงนี้นะครับนะ เสียบเข้าไปนะครับ มันจะเข้าล็อกพอดีเลยนะ โอเคนะครับ ลูกค้า หลังจากที่เราติดตั้งเดินสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเสียบกุญแจ แล้วเปิด on บิดไป2แก๊ก on กุญแจให้ไฟหน้าปัดติดก็พอนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับสำหรับรถที่เป็นปุ่ม push start นะครับ ให้กดปุ่ม push start ไป2ทีไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ มันจะเป็นไฟ on นะครับ หลังจากนั้นครับให้เราเข้าแอปนะครับ แอปพลิเคชันก็ให้เราไปโหลดใน App Store Play Store ได้เลยนะครับ ชื่อแอปว่า Dinobox Connect นะครับนะ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวสีดำนะครับ ตัวสีขาวเป็นรุ่นแรก ตัวสีดำเป็นรุ่น2นะครับ ให้เราใช้ตัวสีดำนะครับพอโหลดเสร็จเราก็เปิดเข้าไปนะครับ นี่ ลูกค้าครับ พอเราเปิดเข้ามานะครับ สิ่งที่เราต้องไปเปิดนะครับ อีก2อย่างคือสัญญาณ GPS ของมือถือเราต้องเปิดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็บลูทูธของมือถือนะครับ ให้เราเปิดไว้ด้วยนะครับ เราแค่เปิดสัญญาณล่อไว้เฉยๆนะครับ ไม่ต้องเข้าไปในตั้งค่านะ พอเปิดเสร็จแล้วนะครับ นี่เข้ามาในแอป เพื่อนๆจะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ ให้ไปกดที่รูปบลูทูธสีแดง เห็นไหมครับ ให้ไปหาคำว่า Raptor 2-1 นะครับนะ มาแล้วเห็นไหมครับ Raptor 2-1 เห็นไหมให้เลือกตัวนี้นะที่มันเขียน 2-1 ข้างหลังนะครับ ให้เรากดคำว่าเชื่อมต่อครับ รูปบลูทูธจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดคำว่าคันเร่งครับ มันจะขึ้นเห็นไหมครับ ระบบคันเร่งนะครับ ยังไม่ได้ทำการ calibrate ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เรา on กุญแจ เรา on กุญแจไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็ข้ามไปเลย ให้เรามากดคำว่า calibrate ไป1ทีครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะขึ้นคำว่าขั้นตอนที่2กรุณาเหยียบคันเร่งค้างและกดปุ่มข้างล่างนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ เพื่อนๆ พอเรา กดเข้ามาขั้นตอนที่2เหยียบคันเร่งให้สุดครับ เหยียบคันเร่งให้สุดนะครับ แล้วมากดคำว่า calibrate 1ที ขาอย่าเพิ่งยกออกนะครับ มันจะเด้งมาโหมดการขับขี่เริ่มต้น ขายังเหยียบอยู่นะครับ นับ 1 2 3 4 5 ยกครับ เสร็จครับ แค่นี้เองครับวิธีการ calibrate กล่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็สตาร์ทรถใช้งานได้เลยครับสตาร์ทครับ เห็นไหมครับ ไฟโค้ดไม่เด้งไม่โชว์นะครับ นี่กล่องพร้อมซิ่งมา คราวนี้นะครับในส่วนของการปรับจูนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนทีละโหมดนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูใน playlist การใช้งาน Raptor 2 ได้เลยครับ ขอบคุณครับอ่ะผมมาย้ำให้อีกรอบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปเมื่อกี้ไม่ทันนะครับ หลังจากที่เราเดินสายไฟเสร็จแล้ว เปิดกุญแจ on ไม่ต้องสตาร์ทนะครับ ให้ไฟหน้าปัดติดนะครับ แล้วเชื่อมต่อแอปนะครับ แล้วกดคำว่าคันเร่ง มันขึ้นขั้นตอนที่ 1 กด calibrate ไป 1 ทีก่อนนะครับ พอมันขึ้นขั้นตอนที่ 2 เหยียบคันเร่งให้สุดครับ กด calibrate อีก 1 ทีครับ มันจะขึ้นเป็นโหมดขับขี่เริ่มต้น อันนี้พร้อมใช้แล้วครับ หลังจากนั้นนับ 1 2 3 4 5 ครับ ยกขาออกจากคันเร่งครับ เสร็จครับ ตามนี้เลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับ ไม่ชัวร์ไม่แน่ใจนะครับ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ก่อนติดตั้งเดี๋ยวผมดูแลให้ครับ